สวัสดีครับ คลิปนี้มาหาผักหาหญ้าให้หมูคือเก่าแหละครับ มื้อนี้ได้ผักเกษตรครับ ผักเกษตรมาให้นะครับ หลังจากให้อาหารรอบเช้านี่ไปแล้วนะครับ เลยหาผักมาให้ เป็นผักเกษตรนะครับ จนมันหลายกินบ่ทันนะครับ ก็เลยย้านมันแก่ถิ่มก็เลยเอามาให้หมูครับ นี่ครับ กิน ว่าจะหามาให้นะครับ ผักแหน่ หญ้าแหน่ ซุแนวแหละครับ กินเบิด กินฮอดเฟืองครับ นี่ครับ ชมแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องวิถีรถบรรทุกดินครับ ช่วงนี้ยังอยู่ในช่วงว่างอยู่นะครับ เพราะรถเจ้าหนูแดงยังอยู่ระหว่างการซ่อมบำรุงนะครับ เลี้ยงง่ายครับ หมูป่าครับ ช่วงนี้ก็อยู่ว่างๆ ก็มีเวลาหาผักหาหญ้าให้นะครับ ฮำกับหัวอาหารนี่บ่ได้ให้เลยล่ะครับ คันถ้ามีหญ้ามีผักนะครับ ตอนนี้กำลังท้องอยู่สามแม่นะครับ แม่นี่แม่หนึ่งนะครับ ข้างๆ กันนะครับ นี่ครับ ท้องอ่อนๆ แล้วครับ น่าจะได้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ สำหรับการตั้งท้องนะครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ สำหรับพี่น้องเอฟซีที่ถามเข้ามานะครับว่า แบ่งบ่นะครับ เดี๋ยวรอนี่นะครับ หมู่ที่กำลังสิออกมาใหม่นี่นะครับ เดี๋ยวใกล้คลอดหรือคลอดแล้วสิอัปเดตให้เบิ่งครับ เบิ่งหมูป่ากินเฟืองครับพี่น้อง นะครับ <laughs> เอาเฟืองมาให้นอน ว่าอยู่ครับ เป็นหยังคือเฟืองคือหายไปเร็วแท้นะครับ ปานว่ามันย่ำ มันมุ่นมันแกบ บ่แม่นครับ มาเลยมาสังเกตเบิ่งครับ เห็นครับ นี่ครับ หากิน กินเฟืองนะครับ <laughs> นี่ครับ แปลกแต่จริงครับ